อาจารย์เอ็นลินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ session ตอนนี้เราจะกลายเป็นคนมหัศจรรย์ไปแล้วล่ะผมอย่างน้อยนะครับยึดอันนี้ไว้ก่อนนะครับก็
ขอบคุณมากครับ
ที่ใส่อยู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Microsoft HoloLens Edition ทู
อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเราต้องมาเรียนรู้กันครับ วันนี้ข้างๆผมนะครับมีผู้แทน
ค่ะ
Microsoft Thailand นะครับคุณวงศกรครับวงศกรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วงศกรช่วยคุณดาแนะนำ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ ผมวงศกรปานเนตรนะครับเป็นเอ่อ Authorized Partner ของตัวเอ่อ Microsoft HoloLens นะครับเป็นชื่อบริษัท Sustainable Solution นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับครับผม
ครับแล้ววันนี้ทาง Microsoft มีอะไรจะมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
ก็เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับตัว Metaverse นะครับว่า Metaverse เอ่อมีเทรนด์เทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ในภาคภาคการเรียนการสอนกับอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยตอนนี้นะครับเทคโนโลยีไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็เรายังมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะที่มาอยู่ในรูปแบบที่เป็นวิดีโอเนาะนะคะก็คือคุณศรีนุชสรารัตน์นะคะที่เป็น
ได้ครับ ใช่ครับ
Academic Director of Microsoft Thailand นะคะ
โอเค
ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันจากที่พี่
พี่
ศรีนุชเนาะ
สิรินุชก่อนเลย
นะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ สิรินุชสรารัตน์นะคะ Education Transformation Lead ของบริษัท Microsoft ประเทศไทยนะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมานะคะบรรยายในงาน International Conference นะคะของ Thai Cyber University นะคะ ไอ อี ซี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็ มีเวลาไม่เยอะมากนัก แต่ว่าเราพยายามจะเอาเนื้อหาแล้วก็เอาสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอให้ได้มากที่สุดนะคะ วันนี้ Microsoft จะขอเสนอหัวข้อ Microsoft Education Reimagine with Metaverse นะคะ นี่นะคะ นะคะ background นิดนึงนะคะ ก็จริงๆก็ปัจจุบันนี้เป็น พี เอช ดี Candidate ของ สถาบันมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ ก็ ทีนี้เนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น Education Transformation Lead ของบริษัท Microsoft ประเทศไทยนะคะ ค่ะก็ Education Reimagine เนี่ยนะคะเป็น เรื่องที่เรียกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานนะคะ ก็มาเกิดขึ้นในยุคโควิดนี่เองนะคะ ซึ่ง Microsoft เองก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เรียกว่า Deep Learning นะคะของ ดรไมเคิลฟูแลนนะคะ แล้วก็ Global Education Coalition ของทาง UNESCO นะคะ ในการทำ White Paper นะคะ เรื่องของ Education Reimagine ขึ้นมานะคะ เรามาดูกันว่า คำว่า นะคะ Education Reimagine เนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะคำนิยามของ Education Reimagine เนี่ยก็คือว่ามันมีในยุคของโควิดนะคะก็ทำให้รูปแบบการเรียนการสอนรูปแบบการทำงานรูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบของการสื่อสารเนี่ยนะคะรูปแบบของการที่จะต้องมีประสบการณ์ต่างๆร่วมกันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามองว่าแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อย่อยๆคือเรื่องของ personalize นะคะเรื่องของที่เป็นเรื่องของ inclusive นะคะเรื่องของ engaging แล้วก็เรื่องของ flexible นะคะซึ่งพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เราจะต้องเอ่อความคาดหวังนะคะความคาดหวังการจินตนาการของผู้เรียนผู้สอนเปลี่ยนไปค่ะหลังจากโควิดนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันว่าเราต้องเปลี่ยนนะคะแนวทางวิธีการเทคโนโลยีรูปแบบนโยบายนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะที่สำคัญก็คือ culture นะคะเราทำไงให้รูปเอ่อ ecosystem เราทำไงให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการทำ education reimagine นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็เริ่มทำกันไปแล้วนะคะการทำเอ่อที่เรียกว่าเป็น Online hybrid blended หรือว่า remote learning สารพัดนะคะที่เราจะเรียกนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะในจำนวนของการที่จะทำ education reimagine ทั้งหมดเนี่ยเราขอโฟกัสไปที่เรื่องของการนำ mixed reality เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการสร้าง innovation มาใช้ในการสร้าง experience ใหม่ๆนะคะประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์ที่ดื่มด่ำในการเรียนการสอนเป็นอย่างไรนะคะในยุค Metaverse
Imagine our world today. People, vehicles, businesses, buildings, hospitals, factories, entire cities, and the billions of devices that connect us to this world and to each other. This is the physical world. But what if we can replicate that physical world into its digital twin? A digital twin that is bound to the physical world in real time, that we can experience in mixed reality, that we can collaborate with, that we can run simulations on and find what is important to us, that we can apply A I to learn, predict, and act, to save time and money, to reduce carbon, to preserve natural resources, to improve safety, to bring us all closer.
This is already happening today. Across the world, organizations are taking advantage of this new wave of innovation that trends to an interconnectedness that enables the metaverse. Everything modeled in the metaverse mirrors the status of its physical twin, including the interactions and relations between everything else. By applying the power of the cloud, we eliminate boundaries of what this can do. The potential is limitless. We can now track and analyze data from connected environments to identify patterns, trends, and anomalies. We can now simulate any possibility, evaluate outcomes, determine the impact of any change or condition. We can now harness A I to perceive the physical world, to improve and automate tasks, to give superpowers to your frontline workers. We can now give everyone in your organization the power to build apps and workflows, to collaborate with each other in this virtual space, to share and receive expertise at the right time, with the right context in front of you, to move through the physical world and get relevant information about its digital counterpart when and where you need, using mixed reality. The Microsoft Cloud brings these capabilities together with the limitless computing power of the cloud and intelligent devices at the edge, and creates this framework for building immersive and impactful digital twin, mixed reality, and metaverse solutions.
โอเคนะคะก็เป็นอะไรที่เป็นวิดีโอเพื่อที่ให้เห็นภาพนะคะว่าความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยสำหรับในยุค Metaverse เนี่ยนะคะก็วันนี้ก็คงจะจะได้ยินผู้เชี่ยวชาญทางด้านของเทคโนโลยีเรื่องของการนำ Metaverse มาใช้ในการสอนเนี่ยจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านอยู่นะคะ Microsoft เองเนี่ยขอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะในการที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้นะคะโจทย์นะคะทำให้สิ่งที่ท่านอาจารย์แล้วก็ผู้เรียนแล้วก็ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยนะสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใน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  point เนี้ยไปใช้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเทคโนโลยีหลากหลายมากมายนะคะซึ่งเราก็แบ่งเทคโนโลยีออกไปตามเรื่องของเอ่อเอ่อเอ่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานแล้วก็มันจะมีหลายๆ layer นะคะประกอบกันไปนะคะก็สิ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการนะทำงานอย่างเรียกว่าเป็นองค์รวมนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Metaverse หรือว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะสื่อสารกันได้อย่างไรนะคะเราใช้เครื่องมืออะไรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีด้านของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะคะซอฟต์แวร์ก็คือเรียกว่า Microsoft Mesh นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะฮาร์ดแวร์ก็คือ Microsoft HoloLens สองนะคะปัจจุบันนี้เป็นเวอร์ชันสองนะคะประโยชน์ของมันเนี่ยนะทำให้เรารู้สึกว่ามันสัมผัสได้มันมีรู้สึกได้นะคะว่าเราเราเป็นการสัมผัสเป็นความรู้สึกที่เป็นโลกนะการผสมผสานระหว่างโลกเสมือนแล้วก็โลกของที่เป็น digital world หรือโลกใน virtual world นะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงว่าทำให้สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจะมีประสบการณ์ร่วมกันได้นะคะแล้วก็แน่นอนต้องใช้ประโยชน์ของ remote นะคะ anywhere ก็คือ connect from everywhere นะคะก็นะก็นี่ก็คือตัวอย่างนะคะในการนำไปใช้หลังการเรียนการสอนเนี่ยในการในยุค Metaverse ของการนำ Microsoft Mesh แล้วก็ HoloLens ไปใช้นะคะในยุคโดยเฉพาะยุคโควิดเนี่ยก็คือจะเป็นการเร่งนะคะในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ในการสอนในการเรียนนะคะในการใช้งานเนี่ยเกี่ยวข้องกับนำเทคโนโลยีทางด้านของ Metaverse มาใช้เนี่ยโดยเฉพาะด้านการแพทย์นะคะมหาวิทยาลัย Case Western Reserve นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการแพทย์ของสหรัฐอเมริกาก็ได้นำในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการสอนวิชา Anatomy นะคะจนปัจจุบันนะคะเอ่อก็คอนเทนต์ในการสอนวิชา Anatomy เหล่านั้นเนี่ยซึ่งเป็นเรียกว่าเหมือนจริงมากนะคะผู้เรียนและผู้สอนเนี่ยก็คือมีความเรียกว่ามี immersive experience ในการเรียนการรู้ไปด้วยกันนะคะก็อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะก็โชคดีว่า HoloLens ก็ปิดนะคะปิดหน้าตาที่แล้วก็มาร์คเนี่ยก็จะปิดหน้าตาที่แท้จริงเอาไว้นะคะก็จะเป็นท่านอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องของ Metaverse นะคะจากมหาลัยเอกชนชั้นนำแห่งหนึ่งนะคะเนี่ยและอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นน้องๆนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดนครปฐมซึ่งน้องอยากเป็นหมอนะเพราะนั้นคือสิ่งที่เราให้น้องประสบการณ์ก็คือว่าน้องใส่แว่น HoloLens แล้วก็ experience ในการเรียนวิชา Anatomy ผ่านอุปกรณ์เหล่านี้นะคะนี่ก็คือนี่คือตัวอย่างนะคะแทนที่เราจะเอารถทั้งคันนะมาไว้ที่มหาวิทยาลัยมาไว้ที่โรงเรียนมาไว้ที่วิทยาลัยอาชีวะเราก็จำลองมาสิคะเราทำเป็นโมเดลนะจำลองขึ้นมาแต่สิ่งสำคัญคือว่าเราสามารถจะนอกจากเอาโมเดลมาแล้วเนี่ยเอ้ยเราขอเอา expertise เราออกขอเอา Elon Musk เนี่ยมาแบบเป็นแบบว่าเป็นอวตารเข้ามาในโลกเสมือนของเราได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อสร้างเอ่อเรียกว่า เอ่อประสบการณ์ที่น่าประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการนำ Mixed Reality นะครับนั่นคือตรงนี้ต้องบอกว่าต้องเน้นคำนี้นะคะเพราะว่าหลายคนจะรู้จัก เอ็ม อาร์ เอ่อน้อยกว่า เอ อาร์ และ วี อาร์ นะคะเพราะว่า เอ่อก็คือพูดง่ายๆ Mix ก็คือมาทีหลังเพราะฉะนั้นมาทีหลังเนี่ยเราก็เอาทั้ง M เอ่อ เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ มารวมกันอยู่ใน Mixed Reality เลยนะคะแล้วก็โจทย์ประโยชน์ keyword ที่สำคัญก็คือการนำโลกจริงและโลกเสมือนเนี่ยมาไว้อยู่ในโลกเดียวกันนะคะเพื่อสามารถจะทำให้ประสบการณ์ในการเรียนรู้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะมีความเชื่อมั่นในการที่วิชาที่ตัวเองเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองเห็นเห็นเนี่ยจากการสัมผัสจากการที่ใช้แว่น HoloLens เนี่ยจากการที่ใช้เทคโนโลยี Mixed Reality เนี่ยประสบการณ์การเรียนรู้มันจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็แน่นอนความต่อเนื่องทางทางอารมณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะเน้นนะคะว่า ได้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 เขาเรียกว่าได้ feeling นะคะในการที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าสุดท้ายนะคะเรามองว่าภาพรวมของการนำเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วก็มาใช้ในยุค Metaverse เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะผู้ที่คิดค้นคิดค้นเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถจะ improve หรือว่านะคะพัฒนา learning outcome อันนี้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะคะทำยังไงให้ เอ่อตรงนี้เนี่ยเด็กของเราเนี่ยสามารถจะมี ผลการเรียนนะที่ดีขึ้นนะคะเพราะนั้นคืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพนะในการสอนวิชาทางด้านของน่าจะเป็นทางด้านของธรณีวิทยานะคะ เรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมด้านของเนี่ยนะคะการ forecast นะคะตอนนี้ก็ การเข้าใจเอ่อเรียกว่านำเทคโนโลยีการนำ Data มาใช้ใน ในในการพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเราจะทำความเข้าใจอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะก็นะเพราะนั้นคือเราก็อยากจะทำให้น้องๆทุกคนนะคะ มีเรียกว่า บรรลุวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็มีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะคะจากการนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นหลากหลายตัวอย่างนะไม่ได้ใช้ทางด้านการแพทย์อย่างเดียวนะคะในโรงงานนะคะเทคโนโลยีเหล่านี้ก็สามารถนำมาใช้ในการสอนนะในการสอนเอ่อเขาเรียก frontline worker นะคะสามารถจะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้นะคะเพื่อที่จะ เอ่อให้คำแนะนำนะฮะในการที่จะซ่อมเครื่องนะซึ่งบางครั้งเนี่ยโอ้โหก็มีความซับซ้อนต้องการผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญนะคะก็น้องๆเองปัจจุบันนี้ก็สามารถฝึกการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ที่เป็น frontline worker นะคะในอนาคตไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นี่ก็เป็นเอ่อ architecture นะคะในการที่จะใช้สร้าง เอ็ม อาร์ ขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมหลากหลายในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะ นำความรู้ความสามารถแล้วก็สร้างนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเพราะนั้นคือตัวอย่างเนี้ยเรามีหลากหลายมากมายนะคะก็หลายๆคนก็เริ่มใช้ ทรี ดี Printing นะคะเดี๋ยวทางบริษัท Business Partner Sustainable ของบริษัท Sustainable นะคะก็จะนำตัวอย่างเนี้ยมาโชว์ให้ดูนะคะหลังจากนี้นะคะก็ ขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะจากการนำ HoloLens นะคะเทคโนโลยี Mixed Reality เพื่อ Education Reimagine Metaverse นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคราวนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นที่อยู่ในจอแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
คราวนี้เรามาสัมผัสกับของจริงกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใช่น่าสนใจมาก
อ่า ได้
เชิญคุณวงศกรเลยครับ
ได้ครับ โอเคผม share screen แล้ว แชร์เลยนะครับก็ อันนี้คือของจริงเลยนะครับอันนี้สิ่งที่อยู่บนโต๊ะนะครับมันเป็นภาพโฮโลแกรมขึ้นมาลอย
ลืมถอดแมส
นะครับอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับ จริงๆผมสามารถเรียกอาจารย์เข้ามาได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวค่อยเรียกเข้ามานะครับเนี่ยครับนี่คือเป็นภาพโฮโลแกรมที่ลอยขึ้นนะครับเสมือนที่เราไปอยู่ข้างนอกนะครับเราสามารถหยิบจับอะไรต่างๆได้หรือสามารถเอาพวกวัตถุ object นะครับการเรียนการสอนหรือเป็นพวกชิ้นส่วนที่ดีไซน์สามมิติเอาเข้ามานะครับสามารถพูดคุยได้นะครับอันนี้คือ Microsoft Mesh นะครับที่เป็นผ่านตัวอวตารนะครับคราวนี้ผมเอาเข้ามานะครับโมเดลอ่ะโมเดลรถยนต์
อืม อืม
กดโหลดนะครับ ปึ๊บนะครับก็ โหลดเอาเข้ามาซึ่งตรงนี้นะครับข้อดีของของการเรียนแบบนี้คือ ผู้เรียนนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับอันนี้คือเป็นแบบ mix เลยเราสามารถขยายโมเดลตรงนี้ครับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับวางไว้บนโต๊ะนะครับหรือวางไว้บนสถานที่จริง overlay กับสถานที่จริงนะครับอันนี้คือประโยชน์หลักๆเลยนะครับแล้วก็คราวนี้นะครับเราสามารถทำการพูดคุยเขียนวง
อืม
mark ต่างๆได้นะครับเช่นนะครับผมจะ อ่าผมจะเอาโมเดลตรงนี้มานะครับแล้วก็มีการเขียนวง นะครับก็ คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นแบบเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ อ่านะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราสามารถเขียนพูดคุยนะครับ highlight comment ต่างๆตรงนี้ได้นะครับซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้มันจะเป็นในลักษณะของเขาเรียกตัวอวตารนะครับที่เข้ามาในส่วนของ เอ่อเป็นตัวอวตารครับที่เข้ามานะครับมันก็จะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เป็นลักษณะตัว Holoportation นะครับในส่วนของ Microsoft Mesh นะครับอ่านะครับคราวนี้นะครับในส่วนของการประยุกต์นะครับตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ในส่วนของเอ่องานด้านต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนอุตสาหกรรมนะครับก่อสร้างการผลิตนะครับหรือหรือแม้แต่การแพทย์นะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแชร์นะครับเปลี่ยนเป็น PowerPoint ให้ดูนะครับ ครู่นะครับ นะครับก็แนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับก็ผมชื่อ วงศกรปานเนตรนะครับแล้วก็คราวนี้นะครับหลักๆเลยบริษัทจะเป็น Authorize นะครับ Microsoft Partner ในส่วนของตัว HoloLens นะครับแล้วก็เป็นตัว Laser Scan นะครับ Faro แล้วก็เรามี Product ที่เป็นในส่วนของ Vertical ที่ทำเกี่ยวกับ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับอันนี้เป็นงานที่เคยลองทำมานะครับที่ใช้ซอฟต์แวร์ในส่วนของการทำก็คือใช้นะครับอันนี้ประยุกต์เลยนะก็คือใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ออกแบบสามมิติแล้วไปซ้อนนะครับหน้างานก่อสร้างจริงนะครับเช็ค overlay นะครับเช็ค cache ตรงนี้นะครับกับอันนี้เป็นทำคอนเทนต์ธรรมดานะครับแล้วก็เทคโนโลยีตัว Mixed Reality ตรงนี้นะครับที่ Microsoft เรียกนะครับตัว เอ็ม อาร์ นะครับหลักๆคือมันคือการประยุกต์ใช้งาน วี อาร์ กับ เอ อาร์ ไว้ด้วยกันนะครับหลายคนคงจะพอเห็นภาพและเข้าใจแล้วนะครับแต่ตัว เอ็ม อาร์ ตัวนี้ HoloLens นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นลักษณะโปร่งใสนะครับแล้วยิงสะท้อนแสงเข้ามาในในสู่ของตานะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ประยุกต์ได้หลายแบบนะครับโดยที่นะครับภาพโฮโลแกรมที่เกิดขึ้นนะครับมันจะลอยอยู่ตรงข้างหน้าเรานะครับสามารถใช้มือ
หยิบจับ
เปล่าๆหยิบขึ้นมาได้หยิบจับเสมือนนะครับที่วัตถุนั้นอยู่ตรงหน้าเราจริงๆ เมื่อกี้ได้ลองแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่เลยครับโอ้มีทิศทางด้วยนะมี
อ่าครับ
ระยะดี
ครับแล้วก็หลักๆเลยอ่ะถ้าเราไปประยุกต์ใช้เรื่องการเรียนการสอนนะครับข้อดีของมันคือเราเห็นภาพมากขึ้นอย่างเช่นภาพในส่วนของตัวพวกโครงสร้างนะครับหรือพวกอะตอมต่างๆที่ไม่ค่อยเข้าใจครับเราสามารถอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่การให้นักเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
collaboration อยู่กันคนละที่นะครับคุยเรื่อง anatomy เอา anatomy มาแขวนนะครับเอาสรีระมาเอ่อ anatomy มาแขวนเสร็จแล้วสามารถใส่ HoloLens พูดคุยหยิบจับนะครับแต่เราสามารถมากกว่านั้นก็คือสามารถใช้มือถือนะครับมาพูดคุยได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้ลักษณะจะเป็นเอ่อเป็นการใช้งานที่เป็น ประยุกต์ใช้งานนะครับในส่วนของพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็น step by step work instruction ก็คือจะสอนการทำงานนะครับให้เห็นภาพนะครับการทำงานประกอบนะครับว่าเห็นอะไรบ้างเป็นลักษณะเป็นโฮโลแกรมโดยที่นะครับข้อดีของตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นแบบ เอ่อ low code นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ความรู้เรื่อง coding แทบไม่มีนะครับสามารถใช้บน Power Platform ได้สังเกตเลยนะครับตัววิดีโอจะเห็นนะครับว่าเป็นภาพโฮโลแกรมนะครับบอกทิศทางว่าจะทำการ ประกอบนะครับเราสามารถใช้อันนี้นะครับประยุกต์ในส่วนของงาน lab ของนักเรียนได้นะครับนักเรียนนักศึกษาได้นะครับอันนี้คือคนทำโค้ดนะครับก็ทำโค้ดแค่พิมพ์ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละ
อืม
step นะครับจากนั้นก็ใส่ sequence ไป ง่ายนะครับเร็วนะครับ โอเค คราวนี้นะครับในส่วนของนะครับงานก่อสร้างนะครับบางทีเราให้นักเรียนนะครับดีไซน์พวกงานอาคารนะครับก่อสร้างเนี่ยแต่ว่าดีไซน์ในส่วนของงาน structure แล้วนะครับตัวส่วนของตัว Mixed Reality เนี่ยมันคือภาพโฮโลแกรมที่ลอยซ้อนนะครับคราวนี้นะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ได้โดยการ ที่เราดีไซน์ครับด้วยโปรแกรมออกแบบสามมิติมาซ้อนกับพื้นที่จริงนะครับของจริงแล้วเข้าไปคุยกันในส่วนของอาคารนะครับว่าที่เขาดีไซน์ไปแล้วเนี่ยหน้าตานะครับจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือประโยชน์สูงสุดของการประยุกต์ใช้ในส่วนของเทคโนโลยีตัว Mixed Reality นะครับเพราะว่าถ้าเป็นการใช้ในส่วนของ วี อาร์ นะครับที่เราเข้าไปใน Metaverse นะครับเราจะไม่เห็นโลกภายนอกเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถเอามาลอยซ้อนได้เพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้งานเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้าง
อ่า
flexible นะครับหลากหลายกว่า โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับในส่วนของตัวอย่างในการ training นะครับเราสามารถแบบ training ในเรื่องของยากๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการซ่อมเครื่องนะครับ ก็สามารถผ่านตัวอวตารเข้ามาได้เทคโนโลยีตอนนี้มาค่อนข้างไกล
อืม
ระดับไกลมากแล้วนะครับแบบนี้ครับก็ทำแต่ละ step เลยว่าจะต้องหยิบตรงไหนประกอบตรงไหนบ้างนะครับ นะครับแล้วก็สามารถทำเป็นใส่เป็นวิดีโอทำเป็น sequence ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นใช้ในส่วนของการแพทย์นะครับเป็นเอ่อลักษณะเป็น medical school นะครับเพื่อที่จะอะไรครับเรียนเรื่อง ยากๆนะครับเรื่อง anatomy เรื่องเอ่อเรื่องนี้นะครับเรื่อง หมอนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นคนไข้มาเป็นเคสคนไข้แล้วก็ให้นักศึกษาแพทย์ดู
อืม
อ๋อ
ว่าเคสของอาการคนนี้นะครับว่า
โอเค
อืม
อาการคนนี้นะครับถ้ามีความดันชีพจรเท่านี้นะครับจะเป็นยังไงโดยที่หลักๆเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการถ่ายนะครับที่เป็นกล้องนะครับหลายๆตัวนะครับเป็น
อืม
volumetric capture นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเป็นลักษณะเป็นคนจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เป็นตัวการ์ตูนเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นความรู้สึกของการใช้งานพวกนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับรู้เลยว่าการแบบนี้เป็นอะไรบ้างนะครับเพื่อ
อืม
ลดการเดินทางนะครับเพราะว่าคราวนี้นะครับถ้าเราสามารถประยุกต์ใช้ แบบนี้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่แว่นนะครับสามารถใช้มือถือส่องเข้ามาดูพูดคุยได้นะครับรวมถึงรวมทั้งนะครับการเรียน
อืม
anatomy ด้วย
อืม
น่าสนใจมาก
อ่า
ดีเลย
คืออันนี้เทคโนโลยีสำเร็จรูปแล้ว
ค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถใช้งานได้เลยใช่ใช้งานได้จริงเลยครับมีต่างประเทศใช้แล้วหลายที่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ขอ
ใช้ได้จริงเลยอืม
โชว์หน่อยนะครับอันนี้เป็นอาจารย์หมอสองท่านนะครับก็ให้เออเป็น concept นะครับว่าเราจะประยุกต์ใช้งานตัว Microsoft Mesh เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับอย่างตัวอย่างอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามีเคสหนึ่งเคสขึ้นมานะครับแล้วก็ ต้องการคำปรึกษานะครับอยู่กันคนละที่นะครับก็ทำการเอาภาพถ่ายสแกนขึ้นเป็นโมเดลสามมิติจากนั้นก็เอาเข้ามานะครับแล้วก็ให้อาจารย์
อืม
เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็เอาโมเดลเข้ามาแล้วก็คุยกันว่าแต่ละเคส จะต้องทำการแก้ไขยังไงบ้างต้องรักษาแบบไหนบ้าง
อืม
อืม
นะครับ ใกล้ใกล้ความจริงแล้วครับ นะครับ
น่าสนใจมาก
นะครับ
เดี๋ยว
น่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากค่ะเดี๋ยวต้องถามอาจารย์ช้างค่ะว่าเป็นยังไงคะเห็นนั่งเล่นดู
ได้ครับ
แม่ตอนนี้
ๆเพลินเลยฮะ
เหมือนคนบ้าเลยนะครับขอโทษทีกำลังทดลองอยู่นะครับแล้วก็คุณวงศกรจะโชว์ที่ผม
โลกโลกเป็นแบบไหนคะ
ดูอยู่ได้ไหมครับตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมสัก
ครับตอนนี้ผมไม่เคยใช้ HoloLens มาก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะลองเรียนรู้เรื่องของ
อ่าฮะ
ความมหัศจรรย์ของ
ฮะ
ดวงดาว
โลกเลยเหรอครับ
โอ้โห
นะครับ ตอนนี้เป็นดาวที่หนึ่งนะครับ มี hermit crab นะครับเขาเรียกว่าอะไรน้ำปูเสฉวนกำลังกินอยู่นะครับ แล้วก็ผมกำลังขับรถคันนี้ครับ ขับรถคันนี้จะไปดูนะครับเพราะเออรถคันนี้เอ่อมันไม่มีหลังคาผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรถคันนี้แทนนะครับเขาไม่มีหลังคาเหมือนกัน แล้วก็มีรูปโลกกับ jellyfish ประเด็นของผมที่ตอนนี้ทดลองก็รู้สึกว่าอย่างที่คุณวงศกรพูดมานะครับ มันเป็นเรื่องที่ มันใช้ง่าย
อ่ะ
นะครับ ถ้าผมสามารถใช้ได้ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็ต้องใช้ได้
ค่ะ
เอ่อก็เป็นการเปิดโลกทัศน์แบบใหม่ แล้วที่สำคัญครับ ถ้าผมถอดตรงนี้ แล้วผมว่าส่งไปให้ท่านอาจารย์เอกนรินทร์
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านจะหันมาดูที่ขวามือของผมท่านก็จะเห็นด้วยซึ่งตรงนี้เป็นประสบการณ์
อืม
เห็นไหมคะ
immersive จริงๆ ใช่ไหมคุณวงศกรซึ่ง
ครับ
ครับ
อย่างที่คุณบีพูด
อยู่ฝั่งนี้ครับ
ขวามือ
อืม
ขวามือครับ
เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับเอื้อม
อ๋อเห็นแล้วครับ
กด
มือหยิบ
เห็นแล้วครับ
cancel ก่อนครับจิ้ม cancel ครับอย่าเพิ่งจิ้ม adjust ครับ cancel ก่อนครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ครับคือคือคือของคือของก็อยู่ตรงเนี้ยครับ
อาจจะอาจจะประกบชนไปหน่อยนึง
จะจะโดนหน้าวิทยากรเราแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ใช้ Air Tap ยิงครับเนี่ยครับ
อ๋อครับครับ
โอเค
ดีครับดี
คือของมันจะเสมือนว่าที่อาจารย์เอาออกมาครับจะค้างอยู่ตรงนี้จริงๆอะครับ
อ๋อ
ทางอาจารย์ท่านนี้ต้องเดินมาอ้อมแล้วก็หยิบจริงๆครับเพิ่งจะหยิบไปได้
อ๋อ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
คราวนี้เราประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับ
โอเค
ครับ
ใช้ได้กับทุก
ดีครับน่าสนใจมากเลยครับ
หลายๆวิชาเนาะอาจารย์เอกเนาะ
ครับได้ครับ
อาจารย์เอกลองเดินรอบๆไหมครับ จะได้เราดูว่า
อ่ะ
ระวังระวังด้วยนะคะ
เดินหาความจริง ความจริงในใจของใครได้ไหม
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อาจจะชนชนบ้างนะครับมองไม่เห็นนะของ
ได้ครับ เห็นเห็นสิเห็นสิ
อ่าตอนนี้อาจารย์เอกกำลังมา
ใช้ชี้โป้งนิ้วชี้นิ้วโป้งสองนิ้วครับหยิบเลยครับ
ครับ
อืม
เหมือนคีบจิบ
ใช่ครับคีบเลยครับ
ครับจับขยายจุ๊บสองมือได้เลย
อ๋อ
อ่
ครับ
อืม
า
หมุนได้ด้วยนะฮะหมุนได้
หยิบหยิบใช้หนีบหนีบเลยครับหนีบให้สนิทครับหยิบอ่าเหมือนเราหยิบของนะครับ
อืม
ปกติเขามีแต่ปูหนีบนี่หนีบปูนะครับ
โอ้ต้องแน่น แน่นพอสมควรเลยนะฮะ
ได้ไหม
ได้นะฮะหยิบมานะ
ต้องต้องคุ้นเคยนิดนึงนะคะอีกนิดนึง
หยิบเลยครับหนีบเลยครับหนีบให้สนิทเลยครับจีบครับจีบมือเลยครับจีบมืออ่าใช่
อืม อืม
จีบสองมือได้แล้วก็ดึงเข้าดึงออกครับ
กินไม่ได้นะฮะ
อืม
อ่ามันยังไม่
อ๋อ
แต่งงานแล้ว
สุกอ่ะ
โอ้ดีทีเดียวเลยนะฮะหมุนได้เลยนะฮะเนี่ย
ครับผมครับ
อ่าโอเค
อ๋อ อ๋อน่าสนใจนะ
อืมน่าสนใจมากเลยครับน่าสนใจมากเลย
ครับ
แล้วก็ใช้งานไม่ยากนะคะ
ใช่ครับ
ลองลองลากไปที่อาจารย์เอกนั่ง
ลองดึงจูงมากลับมานะฮะจูงมานะฮะ
จุงจุง
มา
ดึง
มันเป็น
ไหมคะ
ดึงเลยครับ
สัตว์เลี้ยงประจำบ้าน
อืม ให้อาจารย์เปิ้ลต่อเลยได้ไหมฮะอ๋อเขามองไม่เห็นนะฮะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เห็นครับต้องต้องใส่อุปกรณ์ครับ
<laughs> เราเห็นในจออ่า
<laughs> โอเคเลยครับดีเลยครับดีเลยครับ
ครับอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกการสอนได้จริงๆ
อ่า
เปลี่ยนจากเห็นในใจเป็นเห็นในจอ หรือเห็นผ่านจอนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็หวังว่า
เรียบร้อยครับหมดแล้วครับ
เยี่ยมมากเลยครับพี่
ราคาและการเข้าถึงได้คงจะเป็นเรื่องที่
ขอบพระคุณครับ
เร็วๆนี้ไหมคะพี่ช้าง
เร็วๆนี้นะครับนะครับอันนี้ก็รู้สึกประทับใจมาก
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
อาจารย์เอกอาจารย์ อาจารย์น้ำมนต์มีอะไรที่อยากจะเสริมตรงนี้ไหมครับ
ใช่ฮะ
ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ดีอะค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับนักศึกษาได้เข้าถึงตัวเอ่อเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น ทำสิ่งที่มันเป็นนามธรรม ทำสิ่งที่มันอยู่ไกลตัวเราให้มันเป็นรูปธรรมได้ง่าย แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเทคโนโลยีพวกนี้ราคามันก็จะลงมาที่เราสามารถที่จะจับต้องได้
ครับ
นะคะ ดีแล้วก็ใช้งานเมื่อกี้ที่เราลองเล่นกันอยู่แป๊บเดียวเราก็ใช้งานได้ทั้งที่เราไม่เคยใช้ HoloLens มาก่อน
ใช่ดีทีเดียวเลย
ครับ
นะคะ
ไม่น่าไม่น่าจะเกินห้านาทีนะครับลอง
น่าสนใจ ได้ใช้ได้แล้วยิ่งเด็กๆสมัยนี้เทคโนโลยีแป๊บเดียวเรียนรู้ได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เห็นว่าอืมเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่แบบนำอุปกรณ์นี่ใครอยู่ห้องนี้เราจะรู้สึกว่าห้องนี้มีความตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกๆ
ก็
session เราเนี่ยแล้วก็วิทยากรท่านถัดไปก็มีอุปกรณ์มารอเราเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อุปกรณ์อีก โอเค
นะคะ
โอเคได้ครับ
ครับ ไงก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
อืม
คุณสิรินุชและคุณดีนะครับจาก Microsoft แล้วก็คุณวงศกรด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ให้ไปแต่ตัวแต่อันนี้เรายึดไว้
อ่าเรามา
นะครับบอกว่าคงจะได้รับความกรุณาจาก
ครับ
Microsoft Thailand มาเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องที่จะพลิกโฉมการศึกษาไม่ใช่แค่ประเทศไทยกับของโลกได้ในโอกาสหน้านะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ